สวัสดีนะครับ สวัสดีคลิปนี้นะครับ เราก็มาอยู่ที่ด้านหลังศาลเจ้าแม่โสระพีศาลเจ้าแม่โสระดานะครับ ในเช้าวันอังคารที่ แปด นะครับธันวาคม สองห้าหกสาม นะครับ เรามาดูภาพบรรยากาศด้านหลังนะครับเนี่ยครับอัปเดตกันนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับนี่ ต้นไม้นะครับก็เริ่มเขียวชอุ่มแล้วนะครับ ส่วนพ่อค้าแม่ค้านี่ก็ย้ายของแล้วนะครับ ไปอยู่ฝั่งนู้นกันแล้วนะครับ รื้อกันน่าจะตั้งแต่เมื่อวานเนาะ รื้อแป๊บเดียวนะครับ มีการย้ายเรียบร้อยนะครับ เรามาเดินดูด้านหน้ากันบ้างนะครับ โอ้เป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ นี่ ด้านหน้าศาลนะครับ อัปเดตข่าววันนี้นะครับ ที่หน้าศาลนะครับ และด้านข้างเนาะดูภาพบรรยากาศนะครับ นี่ ดูคุณย่าอาชีพนะครับ มาแล้วนะครับ คุณย่าครับ นี่เนาะ แล้วก็ร้านผ้านะครับเต็มเลยนะครับ นี่ ย้ายมาอยู่นี่แล้วโอ้เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็เต็มนะครับ ตรงนี้ก็จะโล่งเลยนะครับ สวัสดีนะครับพี่หมอหนุ่มนะครับ หมอหนุ่มจัดกระดูกนะครับ ครับผม ก็วันนี้มาอัปเดตข่าวกันเนาะ นี่นะครับ ภาพบรรยากาศ
ก็นำเงินห้าร้อยบาท เอฟ ซี หมอหนุ่มช่วย
ครับผม
ลุงพลสร้างปู่พญานาคนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ตอนนี้ต้องตามหาลุงพลครับอยู่ที่ไหนเนาะ
สาธุโอ้ลุงพลเมื่อคืนมากับพวกผมดึกครับเมื่อคืน
นอนอยู่ใช่ไหมครับขอทันนะครับเดี๋ยวจะ
น่าจะพักผ่อนอยู่ คงสายๆนะครับ
มอบเงิน
ขนาดผมนี่ผมก็รีบขึ้นมาเลยนะ
ไปคำชะโนดใช่ไหมครับ
ไปคำชะโนดกันนะครับเมื่อคืนนะครับ ดึกเลยครับ
ครับนี่ครับ
คุณลุงนี่เพลียเลยนะครับ ให้กัปตันดัมซิ่งขับตอนกลับมานะครับ ตอนไปคุณลุงขับนะครับ โอเคนะครับ ภาพบรรยากาศวันนี้นะครับ ของเช้าวันอังคารนะครับ ตอนนี้ ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ